ChatGPT ก็ Chatbot Google Dialogflow ก็ Chatbot Line ก็ Chatbot แล้ว Chatbot แต่ละประเภทต่างกันยังไง วันนี้นะครับอยู่กับผมนะครับเคมติชนมณีกาศ founder ของ Float16 ครับวันนี้เราจะมาคุยกันว่า Chatbot มีวิวัฒนาการเป็นอย่างไร และเราแยกแต่ละชนิดออกจากกันยังไง อันดับแรกก็คือเราสามารถแบ่ง Chatbot นะครับ เราแบ่ง Chatbot เนี่ยออกเป็นคร่าวๆเนาะแบ่งออกเป็น 3 ยุคละกันนะครับผมก็จะมีในส่วนของ Rule based Corpus based แล้วก็เป็น LLM based เนาะเป็น 3 ตัวนะครับ เดี๋ยวเราไปไล่เรียงกันทีละตัวเลยละกัน อันดับที่1นะครับ อันนี้ทุกคนน่าจะคุ้นนะครับ น่าจะเคยเห็นพอเข้าใจก็คือเป็น rules based นั่นเองนะครับ โดยตัวที่เป็น rules based นะครับ เราก็สามารถเขียนอัลกอริทึมง่ายๆนะครับ อย่างเช่น if then else นะครับ เราสามารถจับรูปประโยคอย่างเช่น ฉันหิวข้าวนะครับ เราก็อาจจะบอกไว้เลยว่าถ้าเทคมาว่าฉันหิวข้าวเนี่ยทำต่อในฟังก์ชันที่เรากำหนดไว้นะครับหรือถ้าถามว่าสวัสดี เราก็จะตอบออกมาเลยว่าเป็นยังไงบ้าง ซึ่งอันนี้เป็น Chatbot ยุคแรกนะครับ ที่เราเรียกว่าเป็น rules based ซึ่งถามว่าการ matching rules based เนี่ยเราใช้อะไร matching บ้างนะครับ ง่ายที่สุดก็คือเราใช้ text เนาะ text string ทั้งแถวนั่นแหละมา matching ซึ่งมัน work นะครับ มัน work สำหรับการที่เราอยากจะพยายามจะ crack ในยุคแรกนะครับ อยากจะได้การโต้ตอบอัตโนมัตินะครับ เราไม่จำเป็นที่จะต้องให้คนมาโต้ตอบละ เพราะว่าบางอย่างบางเคสนะครับ เคสอย่างเช่น อยากจะสอบถามรายละเอียดการชำระเงิน อยากจะนั่นนี่ บางทีเราก็อยากจะได้คำตอบทันทีทันใด เราไม่อยากให้คนมาใช้เนาะ การที่คอมพิวเตอร์สามารถ matching ทำ text matching ได้เนี่ย มันก็ช่วยที่เราจะค้นหาข้อมูลได้ไวขึ้นนะครับ เราก็อาจจะนึกมาว่าเป็น Chatbot ยุคแรกนะครับ นอกจาก text matching แล้วกับคำว่าภาษาเนาะ การทำ text matching มันอาจจะดูเป็น programming ไปนะครับ ในฝั่งของภาษาเนี่ย ภาษาศาสตร์เขาก็มีการศึกษาต่อในเรื่องของบางครั้งเขาแยกจาก grammar นะครับ ก็คือถ้ามี grammar มาประมาณนี้นะครับ ควรจะตอบแบบไหนบ้าง หรือเราสามารถที่จะสรุปได้ว่าคำที่พูดมาเยอะๆเนี่ย grammar verb ต่อกันเยอะๆ อาจจะเป็นการแสดงความดีใจ พิมพ์มยมกดีใจมากก็ได้นะครับ การทำในยุคนี้ก็จะมีการทำ grammar analysis เข้ามาเพิ่มด้วย การที่ดูว่า word แต่ละ word นะครับ เป็น verb เป็น noun เป็นอะไรว่ากันไป ซึ่งตรงนี้ที่ต่างไว้นิดนึงนะครับว่า การทำ grammar ของแต่ละภาษาไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นวิวัฒนาการของความฉลาดของ Chatbot จะขึ้นอยู่กับภาษาด้วย นะครับ ภาษาอังกฤษอาจจะ advance ที่สุดนะครับ ภาษาไทยอาจจะ advance รองลงมาก็ได้นะครับผม เพราะฉะนั้นแล้วการทำ Chatbot เนี่ยมันเป็นเรื่องของ linguistic เนาะภาษาศาสตร์ มันมี pace การวิวัฒนาการไม่เท่ากันด้วยนะครับ ไม่เหมือนกับฝั่ง image เนาะ image pure เนาะ image classification detection อะไรเงี้ย คือ image มันเป็น universal language เราใช้ร่วมกันทั้งโลก แต่ถ้าเป็นภาษาเนี่ยเราแยกของแต่ละประเทศออกจากกันแต่ละภาษาออกจากกันนะครับผม อ่ะก็หลักการทำงานก็ประมาณนั้นทำ text matching ทำดูว่าอันนี้มีคำว่าซื้อหรือเปล่า อันนี้มี keyword ที่เราต้องการหรือเปล่า เขาพิมพ์ keyword มาเป็นชื่อสินค้าเราหรือเปล่า พิมพ์มาเป็นรหัสสินค้าเราหรือเปล่าถ้าใช่แล้วก็ให้ทำอย่างอื่นต่อ อันนี้เข้าใจง่าย basic ง่ายนะครับ แต่ถามว่าสิ่งที่เราได้จากยุคแรกเราได้อะไรขึ้นมานะครับ เราได้ในส่วนของ grammar นะครับ เราพอที่จะรู้ grammar ของแต่ละภาษาโครงสร้างแล้วว่า เฮ้ย ประโยครูปประโยคประมาณนี้ มันน่าจะมี intent ความตั้งใจสื่อประมาณไหน นะครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือนอกจากในเรื่องของ grammar เราได้ในเรื่องของการที่จะพยายามพัฒนานะครับ word หนึ่ง word บางทีเราอาจจะ represent ออกมาในรูปของ vector ได้ นะครับ อันนี้เราก็เกิดการเรียนรู้ในยุคแรก แต่ตอนนั้นเรายังไม่รู้หรอกว่าเราแปลงจาก word เรา encode จาก word เนาะผมใช้คำว่า encode จาก word word หนึ่งไปเป็น vector 1 vector มันมีประโยชน์อะไรได้บ้างนะครับ ตอนนั้นก็เป็นการ เริ่มต้นนะครับ word อย่างเช่น คำว่าข้าวเนาะถ้าเรา embed ไปเป็น encode ไปเป็น vector เราอาจจะ encode ได้เป็น ข้าวเป็นพืชไหม ถ้าเป็นพืชก็เติม 0 เติม 1 นะครับ ถ้าไม่ใช่พืชก็เติม 0 ข้าวเป็น ของอนินทรีย์ไหม ของที่แบบคนสร้างเป็นของที่มีชีวิตหรือเปล่านะครับ ก็เติม 0 เราก็จะได้เป็น list เนาะ list ที่บอกว่าข้าวเนี่ย อ่ะมันควรจะ represent ออกเป็น list อะไรบ้าง ซึ่ง list ตัวเนี้ยมันอาจจะมี vector ตัวเนี้ยอาจจะมี shape 8 shape 64 shape 128 shape แล้วแต่เราจะทำได้ แต่ตอนนี้เราจะพอที่จะ represent ได้ละว่า นะครับ ตัว word เนี่ย ถ้าเรา map ไปอยู่ใน vector space ดีๆเนี่ย เฮ้ย มันก็แบบไปอยู่บน vector space ได้นี่หว่า นะครับ ส่วนเอาไปใช้อะไรกันเดี๋ยวว่ากันอีกเรื่องหนึ่ง นะครับ ตัวอย่างที่เราเห็นนะครับ เราเห็นอะไรบ้าง ทุกวันนี้เราก็ยังเห็นเนาะ อย่างเช่นตัว Facebook Message บางครั้งที่เรากดเข้าไปแล้วเขาก็จะมี preset คำถามใช่ไหมครับ preset ขึ้นมาว่า เฮ้ย คุณอยากจะกดถามเรื่องนี้หรือเปล่า ถามเรื่องนี้หรือเปล่า อันนั้นก็เป็นสิ่งที่ตกทอดมาจากยุคแรกนะครับ ก็คือตกทอดในยุคนี้ก็ยังมีเนาะ หรือบางอย่างที่เราเรียกนะครับ Line Chatbot เนาะบางครั้งคือ Line Rich Menu นะครับ กด Rich Menu แล้วนั่นนี่เรียกเป็น Chatbot เป็น AI ได้ไหม ถ้าตามนิยามก็เรียกเป็น AI ได้ ถัดไปอีกยุคนึงเป็นยุค Corpus based นะครับหรือบางทีผมอาจจะเรียกว่าเป็น Intent Search นะครับแต่การ Search มันอาจจะเป็นอีก meaning นึง นะครับ Intent Search เนี่ยมันต่อยอดมาจาก ยุคที่ 1 ที่เราคุยกันไปเมื่อกี้นะครับของ Rule based ตอนที่เราสามารถที่จะ แปลง word นะครับแปลง word เนี่ย ให้กลายเป็นเวกเตอร์ได้นะครับผมการแปลง word เป็นเวกเตอร์ได้เนี่ยเราก็ไปใช้ต่อเนาะ มันเกิดในยุคนี้ด้วยนะครับยุคนี้เรามีการทำงานของ embedding การทำ encoding นะครับแล้วเราก็มีการทำ vector process เข้ามาแล้ว นะครับ ซึ่ง embedding เนี่ยคือการที่เราเอาของสิ่งหนึ่งเอา word word หนึ่งเนาะ word หรือ sentence ก็ได้นะครับ word หรือ sentence ยาวๆ paragraph ยาวๆก็ได้ เอาไปเข้า ML ตัวหนึ่งผมไม่อยากใช้คำว่า LLM มันคือ Machine Learning ตัวหนึ่ง Neural Network Architecture หนึ่ง จากนั้นเนี่ยเอา word หรือเอา sentence เอา text เข้าไปเสร็จแล้วปุ๊บเขาก็จะคายออกมาเป็นตัว vector นะครับซึ่ง vector เนี่ยอาจจะยาว 512 1024 2048 แล้วแต่ embedding นั้นๆนะครับซึ่งการทำ embedding เนี่ยมันคือการ map text นะครับให้จากเป็น text เฉยๆเนี่ยให้ไปอยู่ใน vector space ซึ่ง vector space นั้นเนี่ย มันอาจเป็น vector space อะไรก็ได้สักอย่างหนึ่งนะครับแต่ vector space นั้นมันจะมี meaning จากการที่ train ตัว embedding ขึ้นมา ทีนี้การที่เรา embed ได้แล้วเนี่ยหรือการทำ encoding คือเราอาจจะใช้ rules base เข้ามาจับเนาะว่า คำคำนี้เป็นข้าวเป็นพืชหรือเปล่าเป็นสัตว์หรือเปล่าเป็นมนุษย์หรือเปล่าเป็นเพศชายเพศหญิงมีส่วนสูง เป็นเด็กเป็นผู้ใหญ่อะเราอาจจะจับไปเราอาจจะ encode เราสามารถ represent ได้2วิธีเนาะ encode ก็ได้จะ embed ก็ได้เนาะหลังๆมาเราก็ใช้ embedding เพราะว่าเราไม่อยากจะ เขียน if else เนาะ หลังจากนั้นเราได้เวกเตอร์ออกมาเสร็จแล้วเราเวกเตอร์ไปทำอะไรต่อนะครับเราเอาเวกเตอร์ไปทำ comparison หรือเอาไปทำ process ต่อได้ อย่างเช่น embedding ที่ดีไม่มีอยู่จริงนะครับเรื่องที่1ต้องคุยกันก่อน embedding ที่ดีไม่มีอยู่จริง embedding ที่ทำงานได้กับทุกงานไม่มีอยู่จริง ทำงานได้กับแค่บางอย่างเท่านั้นยกตัวอย่างเช่น ผมเอาคำว่าชายกับคำว่าหญิง ใช่ไหมครับเอาเข้าไปที่ embedding และ embedding ตัวนั้นเนี่ยถ้าผมทำ vector process อาจจะทำ similarity ก็ได้หรือทำ Euclidean distance ก็ได้ นะครับ มันควรจะมีถ้าเป็น Euclidean distance มันควรจะมีระยะห่างระหว่างกันเนี่ย น้อย ระดับหนึ่งนะครับคำว่าชายคำว่าหญิงคำว่าชายคำว่าหญิงควรจะมีระยะห่างระหว่างกันน้อย เมื่อเทียบกับคำว่าชายกับคำว่าข้าวควรจะมีระยะห่างมากกว่ากัน หรือถ้าเราทำ cosine similarity นะครับสกอร์การทำ cosine ระหว่างชายกับหญิง ควรจะมีสกอร์มากกว่าการทำคำว่าชายกับคำว่าข้าว อันนี้คือการที่เราเอาตัว metric เนาะเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะครับ เข้ามา process ซึ่งเราจะตีความโดยใช้ การวัดแบบไหนเนี่ย อันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งเป็นอีกหนึ่ง topic ละ แต่ผมจะสื่อให้เห็นนะครับว่าการที่เราสามารถแปลงจาก text ให้กลายมาอยู่เป็นเวกเตอร์ได้เนี่ย เราเริ่มที่จะ จับคู่อะไรแบบนี้อัตโนมัติเนี่ยได้ละ โดยที่เราไม่จำเป็นจะต้องไปเพิ่ม if then else เหมือนยุคแรกนะครับ ซึ่ง สิ่งที่เราได้จากยุคนี้นะครับ ไปดู use case กันเลยนะครับ ว่าเราได้ benefit อะไรบ้างจากยุคนี้นะครับ สิ่งที่เราได้จากยุคนี้ก็คือว่า let's say นะครับว่าในยุคแรกการที่เราอยากจะให้ AI ตอบอะไรเนี่ย เราต้องเตรียม คำถามทุกประเภทความเป็นไปได้ทุกอย่าง ซึ่งเราเตรียมไม่ได้ใช่ไหมครับ แล้วเราก็ต้องเพิ่ม if else ทุกครั้ง ยุคที่2เนี่ยสิ่งที่เราอยากจะได้ Chatbot มา 1 ตัวนะครับ เราเตรียมแค่ 1 เซตของคำถาม นะครับ 2 ก็คือ เซตของคำตอบ นะครับ โดยที่ 1คำถาม อาจจะมีหลายคำตอบก็ได้นะครับ แล้วเราไปแบบ random ข้างในกันอีกทีนึง เพื่อให้มันดู robust เนาะไม่ได้แบบถาม 1คำตอบ 1 ถาม ตอบ pattern เหมือนเดิมทุกครั้งนะครับ ซึ่งสิ่งที่เราทำได้นะครับ ก็คือจะเห็นว่ายุคที่2เนี่ย เราอยากได้ Chatbot เราอาจจะเตรียมสิ่งที่เรียกว่า FAQ ใช่ไหมครับ เราเตรียม FAQ เราเตรียม frequency answer question เนาะ เราเอา question เนี่ยเป็นตัวตั้งใช่ไหมครับ question ไป embed เปลี่ยน question ไป embed ปุ๊บเรามี 10 question เราได้ 10 vector ออกมา คำถามที่เข้ามาผ่าน embedding ผ่าน embedding เสร็จเราไปทำ compare ว่าคำถามที่ user ถามเข้ามาเนี่ย มันคล้ายกับ question ที่เคยมีในอดีต question ไหนบ้าง ซึ่งถ้ามันใกล้กันมากๆเนี่ย เราอาจจะมองว่าเฮ้ยเขาอาจจะถามเรื่องนี้ก็ได้นะ เราก็ไปหยิบคำตอบที่เราเตรียมไว้เนี่ยออกมานะครับ ซึ่ง ข้อแตกต่างหลักๆของยุค2นะครับ สิ่งที่เราเห็นว่าเป็น huge update เนาะของยุค2 อัปเกรดของยุค2เนี่ยมันคือ เราไม่ต้องไปเขียน if else เยอะว่ะ เราสามารถเตรียม FAQ เยอะๆ แบบ100คำถาม 200คำถามเนี่ยเตรียมไว้ก่อนเนี่ยเฮ้ยมันเริ่มได้แล้วนะครับ แล้วก็ ในส่วนของตัว embedding model เนาะ embedding model เนี่ยหลังๆมันเริ่มฉลาดนะครับ ทำ cross language ได้ทำ multilingual เนี่ยได้ เราอาจจะเตรียมคำถามไว้เป็น คำถามคำตอบไว้เป็นภาษาอังกฤษ แต่คำถามที่ถามมาเนี่ยอาจจะเป็นภาษาไทย มันก็พอที่จะทำได้ พอที่จะไป matching ได้นะครับ ผมไม่ได้บอกว่ามันแม่นนะ แต่มันก็ ขึ้นอยู่กับโมเดลนั้นๆแล้วกัน แต่ ability ที่ทำแบบเนี้ย มันได้มาจากการทำ embed การเปลี่ยนจากตัว text ให้กลายเป็นเวกเตอร์นะครับ Use case ที่เกิดขึ้นคืออะไร ก็อย่างที่เราเห็นหลายตัวนะครับ Dialog Flow ของ Google เป็นแบบนี้ นะครับผม แล้วก็ตัว RAG ที่เราใช้กับ LLM เนาะ LLM ไป search แล้วเจอไม่เจอนั่นนู่นนี่ ใช่ครับ RAG ก็เป็นเคสนี้เหมือนกันนะครับ ที่ไปหา relevant answer เข้ามาเนาะว่า มัน relevant หรือเปล่า มันเกี่ยวกับที่เขาถามหรือเปล่า เพื่อที่เอา คำถามที่ไปถามมาเสร็จเนี่ยเอาไปบวกกับ LLM อีกทีหนึ่ง ยุคที่ 3 คือยุค LLM based นะครับ หรือว่ายุคที่เราอยู่กันทุกวันนี้เป็น Chat GPT เนาะ เรามี Chat GPT เรามี Claude เรามี Gemini เรามี Grok เรามี ล้านแปดนะครับ LLM ปัจจุบันเรามี Llama เรามี Qwen นะครับ ยุคนี้สิ่งที่เราเห็นชัดๆเลยก็คือว่าการตอบคำถามของ LLM เนี่ยแม่งแบบเฮ้ยมันดูแบบดูเป็นมนุษย์มาก แล้วก็ดูเป็นแบบ มันดูอ่านสบายกว่าเมื่อก่อนนะครับ ก็ไปดูหลักการทำงานก่อนเลยแล้วกันนะครับ LLM เนี่ยผมจะพูดไวแล้วกัน เพราะว่ามันเป็น neural network ละนะครับ เป็น auto LLM เนี่ยมันเป็น neural network ชนิดหนึ่งที่ ตัว โมเดล architecture ของมันเนี่ยใช้ transformer base ซึ่ง transformer ข้างในมันก็ใช้ attention layer อีกทีหนึ่ง ซึ่งหลักการทำงานหลักๆ แล้วมันเป็น auto regressive auto regressive ก็คือ ถ้าเรามีเซตคำถาม และถ้าเรามีคำถามแล้วกัน เรามีคำถามอยู่ 1 มีอยู่ 10 word นะครับ LLM เนี่ย จะพยายามหาความสัมพันธ์ หาความหมายของทุกๆ word ออกมาเพื่อตอบคำถาม อย่างเช่น ฉันกินข้าวใช่ไหมครับ จริงๆ เราสามารถ process แยกได้เนาะว่าคำว่าฉันคืออะไรคำว่ากินคืออะไรคำว่าข้าวคืออะไร แต่ LLM เนี่ยเขาจะดูตั้งแต่ตัวแรกนะครับ ฉันคืออะไร ฉันรู้แล้ว ฉันกิน โอเค ฉันรู้จัก คำว่าฉันกินเนี่ยต้องเป็นคนอยากจะทำอะไรบางอย่าง ฉันกินข้าว ประโยคนี้ก็แปลว่า คนกำลังกินข้าวอยู่ ซึ่งเขาจะดูแบบนี้ครับ มีอยู่10 word มันก็ดู10 word มีอยู่100 word มันก็ดู100 word เขาจะไม่ได้ดู word by word นะครับ เขาจะดูทั้งหมดตั้งแต่แบบ จากตัวแรกไปตัวสุดท้ายเนาะ auto regressive เนาะ ก็คือดู iterative ไปเรื่อยๆนะครับ 1 1 ไป 2 1 ไป อ่ะ มันจะเป็น 1 แล้วก็เป็น 1 2 แล้วก็เป็น 1 2 3 แล้วก็เป็น 1 2 3 4 แล้วก็เป็น 1 2 3 4 5 ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ การที่ผมต้องอธิบายว่าเป็น auto regressive เพราะว่า มันจะไปเชื่อมโยงกับอีกเรื่องหนึ่งตอนที่เราทำ RAG ได้หรือว่าเราเติม context ได้ทำไมเราเติม context ให้ LLM แล้วมันถึง work นะครับ โอเค สิ่งที่เราได้จาก LLM เนาะ LLM base เนี่ย เราได้ในส่วนของการทำ Chatbot มันก็ดีแหละ แชทโดยที่ไม่ต้องใช้ RAG มันก็ knowledge มันก็เยอะพอนะ เพราะมันไป scrape ข้อมูลมาทั้งโลก แต่ถ้าทำตัว RAG เนาะ มันก็จะตอบคำถามได้ดีขึ้น ไปดูในมุมการใช้งานก่อนนะครับ เทียบกับยุค 2 ยุค 2 เนี่ย เราต้องนะครับเราต้องเตรียมเซตคำถามเซตคำตอบเนาะแต่ยุคที่3เนี่ยยุคที่เป็น LLM เนี่ยเราเตรียมแค่ context context เนี่ย มันมากกว่าชุดของคำถามคำตอบนะครับอาจจะเป็น FAQ เป็น subset ของ context นะครับ context เป็น superset context อาจจะเป็นแค่ product description อาจจะเป็นแค่ product name อาจจะเป็นแค่ review เป็น FAQ เป็นได้หมดนะครับขอแค่เป็น context ขอแค่เป็นสิ่งที่บ่งบอกเกี่ยวกับสิ่งของของนั้น นะครับ การที่เราจะทำ Chatbot กับยุคที่ 3 เราเตรียมแค่ context นะครับซึ่งอะไรที่มีใน context LLM ส่วนใหญ่มันจะเวลาเราถามมันจะตอบได้นะครับอย่างเช่นเราเอาสินค้าชนิดหนึ่งเข้าไปนะครับสมมุติว่าเป็นไข่แล้วกัน นะครับผมเอาสินค้าผมเอาไข่เข้าไปมีวันหมดอายุมีวันผลิตมีวันหมดอายุ best before เท่าไหร่ขนาดเท่าไหร่ราคาเท่าไหร่ ถ้าผมเอาสิ่งนี้ใส่เข้าไปใน LLM ผมไม่ต้องระบุว่าคำถามที่ user จะถามเนี่ย FAQ เนี่ยคืออะไรผมไม่ต้องระบุว่า answer ที่ควรจะตอบคืออะไร นะครับผมเอาแค่ context สินค้าไข่ ของแบรนด์ A กับไข่ของแบรนด์ B เข้าไป user เนี่ย free form ละว่าจะถามอะไรเกี่ยวกับไข่2อันนี้ อันไหนหมดก่อนอันไหนหมดหลังอันไหนราคาถูกกว่าอันไหนราคาแพงกว่าอันไหนมีโภชนาการเนี่ยที่ฉันอยากได้บ้าง compare ให้หน่อย2อันนี้ต่างกันยังไง LLM สามารถทำได้นะครับโดยสิ่งที่เราต้องเตรียมในฐานะ user เนาะ เตรียมแค่ context เท่านั้นซึ่งหลายที่ผมเจอก็คือว่าเตรียม context ไม่ครบนะครับคือถามเขาถามบางอย่างเนี่ยคือ เอาแค่ product description ใส่เข้าไปไม่ได้ใส่วันหมดอายุแล้วเขาบอกว่าเฮ้ยเนี่ยถาม LLM ไปแล้วไม่เห็นตอบได้เลยว่าวันหมดอายุ วันที่เท่าไหร่ พี่ไม่ได้ใส่ context ครับผมว่าวันหมดอายุเท่าไหร่ถ้าใส่ context ว่าวันหมดอายุเท่าไหร่ไปมันก็ตอบได้นะครับ มันก็จะประกอบกับเรื่องเมื่อกี้นะครับย้อนกลับไป auto regressive เหตุผลที่มันตอบได้เพราะว่าทุกครั้งเวลาที่ LLM จะตอบอะครับแล้วเราใส่ context เข้าไปก่อนเนาะ ก่อนที่เราจะถามว่า ไข่ไหนดีกว่ากันนะครับ เขาก็จะไปดึงข้อมูลจาก product description 2 อันเนี้ยลงมา แล้วเขาก็จะวิเคราะห์ 2 อันนี้ก่อนนะครับก่อนที่เขาจะมาอ่านคำสั่งแล้วว่าเราถามเกี่ยวกับอะไรเพราะฉะนั้นเขาเลยจะมี context ในการตอบมากขึ้น นะครับผม โอเคนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องของ context เนาะหรืออีกชื่อหนึ่งอาจจะเป็นชื่อ domain expert นะครับ domain knowledge นะครับ use case ที่เราเห็นแน่นอน ChatGPT Gemini นะครับของดีมาก ก่อนไปสรุปนะครับเรามาดูนิดนึงนะครับว่าบางทีมีคำถามที่ถามผมบ่อยเนาะ ตอนใช้ OCR ครั้งก่อนตอนเราคุย OCR เราแยกเป็นยุคเนาะยุค 2 ก็ใช้ยุค 2 ยุค 3 ก็ใช้ยุค 3 แต่ Chatbot เนี่ยจริงๆเราใช้เทคนิคแต่ละยุคร่วมกันได้ ไม่ได้ติดนะครับไม่ติดปัญหาอะไร เราสามารถใช้ Corpus based บวกกับ LLM ได้กับเรื่องบางเรื่องโดยเฉพาะ เช่น LLM เนี่ยจะเห็นว่าเราให้ context ไปเยอะเนาะบางทีเราอยากจะ อาจจะ hallucinate บ้าง หรือว่า precision ไม่ดีบ้าง บางคำถามเราอาจจะเอา corpus based อย่างเช่นคำว่าชำระเงินหน่อย อาจจะเป็นแค่ corpus based ตัวเดียว ถ้าคำถามที่ user พิมพ์เข้ามาใน Chatbot มี score matching threshold กับชำระเงินหน่อย เราก็ให้วิ่งไปไลน์ชำระเงินไปเลย แต่ถ้าสกอร์ไม่ถึงเราก็อาจจะโยนเข้า LLM เหมือนเดิม ก็ทำได้นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วตัว Chatbot เนี่ยจริงๆ Chatbot มันคือชื่อ System เนาะมันไม่ใช่ชื่อ Solution ข้างหลังเนาะ Solution ข้างหลังคุณจะใช้ Corpus based Rule based คุณจะใช้ LLM เรื่องของคุณ Solution คุณใช้ร่วมกันได้ แต่ว่าตัว Chatbot สุดท้ายเนี่ยมันก็ต้องดูว่าตอบโจทย์หรือเปล่า เรามาดูสรุปกันหน่อยเลยละกันนะครับ สรุปก็คือ แต่ละยุคนะครับ เราก็จะเห็น use case ที่แตกต่างกัน อย่างเช่นยุคที่1นะครับ เราทำตัว text matching จริงๆ แล้วเราทำพวก บอทเอาไว้ CF ของนั่นนี่ที่เราเห็นเนี้ยเราก็ไปดูดแชทอะไรเงี้ยมันใช้ได้นะครับ อันนั้นก็คือผลพวงที่ได้จากยุคที่1นะครับผมแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนอกจาก use case ก็คือ compute power เนาะ compute power การทำ text matching เนี่ยณปัจจุบันเทียบกับคอมพิวเตอร์ปัจจุบันมันใช้น้อยมาก แล้วมันทำงานได้เร็วมากๆนะครับแทบจะ real time ไปด้วยซ้ำ มัน real time แหละนะครับมันไม่ใช่แทบจะ real time มัน real time ทำ text matching แต่ effort ในการใช้งานเนี่ยอยากทำงานซับซ้อนเนี่ย คุณก็ต้องเขียน if else เยอะคุณก็ต้องจัดการอะไรเยอะนะครับ effort ใช้เยอะ สำหรับยุคที่ 1 ยุคที่ 2 ถัดมานะครับการทำ corpus based การทำ corpus based เนี่ยเราก็จะเห็นว่าเฮ้ย use case เนี่ยมันเริ่มดูดีขึ้นมาละ อย่างเช่น dialog flow line chatbot ต่างๆ ที่เราเห็นเนาะ อ่ะมันก็มี use case ไป compute power ใช้เพิ่มขึ้นมา ระดับหนึ่งนะครับผมอาจจะมากกว่ายุคแรกประมาณ 10 เท่า แต่มันก็ยังทำแบบ real time ได้นะครับทำ real time ได้ไม่ติดปัญหาอะไร effort การใช้งานดีกว่ายุคแรกนะครับกับความซับซ้อนของงานเนี่ยดีกว่ายุคแรก ก็คือเราเตรียมแค่เซตคำถามเซตคำตอบเนาะ ก็ เริ่มต้นใช้งานได้นะครับ แล้วก็ยุคสุดท้ายก็คือ LLM นะครับยุคปัจจุบันนั่นเองนะครับยุคปัจจุบันก็คือตัวอย่าง use case เนี่ยเราก็จะเห็นพวก ChatGPT ทำ RAG ทำ Chat with DB ต่างๆเนี่ยมันโอเคหมดละนะครับผม Compute Power ถ้าอยากได้ LLM ที่ฉลาดวิเคราะห์ข้อมูลได้ดี ก็ใช้ Compute Power สูงนะครับ แต่ถ้าเอาแค่งาน summarization นั่นนี่เราก็อาจจะใช้โมเดลที่ขนาดไม่ได้ใหญ่มากนะครับ ซึ่ง Compute Power อาจจะเยอะกว่ายุค 2 เนี่ย ยุค 3 เทียบกับยุค 2 อาจจะมากกว่า 30 เท่า 100 เท่า 1,000 เท่าว่ากันไปนะครับ แล้วก็ส่วนใหญ่จะทำงานแบบไม่ได้เรียลไทม์นะครับ ส่วน effort การเริ่มใช้งานเราจะเห็นนะครับว่าสรุปแล้วเนี่ย effort การใช้งานเนี่ยมันใช้น้อยกว่ามากนะครับ ยุคที่ 2 ที่ว่าง่ายแล้วเนี่ยเตรียม FAQ เนาะก็ว่าง่ายแล้ว แต่มายุคที่ 3 เนี่ยเราโยนแค่ context เลย FAQ เราไม่จำเป็นต้องมานั่งนึกก่อนก็ได้นะครับผมเราโยน product description โยน information ไปได้เลยนะครับ ก็สะดวกสบายมากขึ้นได้ระบบอัตโนมัติที่มีความเป็นมนุษย์มากขึ้นนะครับ โอเค อันนี้ก็เป็นสรุปนะครับสำหรับ 3 ยุคนะครับว่ามีอะไรข้อดีข้อเสียเป็นยังไงบ้าง แล้วจุดสังเกตจุดร่วมของแต่ละยุคกับการใช้งานเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างนะครับผม โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมก็ถ้าชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากคอมเมนต์นะครับฝากคอมเมนต์กด subscribe หรือว่าอยากได้แนวไหนเพิ่มนะครับคอมเมนต์มาบอกกันได้สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ก็เจอกันคลิปหน้าไปแล้วครับสวัสดีครับ